<coughs> เสียงเสียงยังมาไม่ดีนัก <laughs> มีคนถามขวัญว่าพี่ขวัญน้าขวัญป้าขวัญว่าเดี๋ยว <laughs> หนูอะพยายามเขียนคำขอบคุณ แล้วก็พยายามพูดคำขอบคุณมาหลายเดือนแล้วนะพี่ หรือบางคนทำมาเป็นปีแล้ว แต่ไม่เห็นรู้สึกว่าชีวิตมันเปลี่ยนไปเลยอะมันผิดพลาดอะไรตรงไหนไหมขวัญเอาคำตอบมาจากหนังสือเล่มนี้แล้วกันเนี่ยหนังสือที่ขวัญอ่านอยู่ของดรโจดิเพนซ่า หรือว่าใครที่แบบเรียนรู้เรื่องของเรื่องของจิตวิญญาณอะไรเนี้ยค่ะคำตอบมันง่ายมากเลย ถ้าเพื่อนๆเป็นอีกคนหนึ่งที่พยายามฝึกขอบคุณก็แล้วฝึกเขียนคำขอบคุณก็แล้ว แต่รู้สึกว่าชีวิตไม่เปลี่ยนเลยทั้งๆที่การขอบคุณนะคะมันเป็นพลังงานถ้าพูดถึงเรื่องของพลังงานนะ เป็นพลังงานที่สูงที่สุด ถ้าคนไหนสามารถขอบคุณได้ คุณจะเป็นพลังงานที่สูงสุดๆ การขอบคุณคือพลังงานของความกตัญญู หลายคนบอกว่าจงกตัญญูรู้คุณนะคะ คือการขอบคุณ เล่าให้ฟัง ขวัญจะเอากุญแจมาไขให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆแค่เขียนคำขอบคุณ ถ้าเพื่อนๆแค่ท่องคำขอบคุณ หรือหลายๆศาสนา หรือแม้กระทั่งในการกระทำที่เขาเรียกว่ากระทำเป็นพิธีกรรม หรือว่ากระทำแต่เปลือกอะค่ะ คือแบบหลายๆครั้งหลายๆความเชื่อ เราขอบคุณก่อนกินอาหาร เราขอบคุณหลังกินอาหาร เช่นเหมือนประเทศเดนมาร์ก ประเทศสวีเดนอะ Tak for mad tak for maten เราขอบคุณหลังกินอาหาร แต่มันเป็นการกระทำแค่พิธีกรรม หรือการกระทำแค่เปลือก มันไม่มีผลอะไรยังไงเลย เพราะการกระทำที่มีผลจริงๆคือ เพื่อนๆจะต้องรู้สึกขอบคุณจริงๆ ถ้าใครคนใดคนหนึ่งรู้สึกขอบคุณต่อให้คุณไม่ได้เขียน ต่อให้คุณไม่ได้พูดท่องเป็นคำ affirmation ให้ตัวเองได้ยิน แต่เพื่อนๆรู้สึกขอบคุณจริงๆ นั่นแหละค่ะเพื่อนๆที่บอกว่าคำขอบคุณไม่เกินอาทิตย์ ไม่เกินเดือน ไม่เกินสามเดือนชีวิตคุณเปลี่ยนแน่ เพราะเพื่อนๆจะต้องรู้สึก อะไรที่เพื่อนๆไม่รู้สึก เพื่อนๆกำลังเฟค เพื่อนๆกำลังฝืน เพื่อนๆกำลังทำเป็นพิธีกรรมอะค่ะ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเพื่อนๆลองรู้สึกขอบคุณจริงๆ รู้สึกขอบคุณร่างกายนี้จริงๆ รู้สึกขอบคุณจริงๆ รู้สึกขอบคุณเงินจริงๆ รู้สึกขอบคุณมือถือตอนนี้จริงๆ ที่เราได้เล่นมือถือที่เราได้มีอินเทอร์เน็ตให้เราสามารถมีความรู้ทั่วโลก รู้สึกขอบคุณจริงๆ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ ขอบคุณที่ยังมีเพื่อนมีฝูง ขอบคุณปากที่ยังได้ลิ้มรสของดี เพื่อนๆรู้สึกจริงๆ เพื่อนๆคะ พลังงานมันเปลี่ยน ใครก็ตามที่เขียนคำขอบคุณ เขียนคำพูดคำขอบคุณ แต่ไม่มีความรู้สึกนะคะ ทำไปเป็นปีก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลง เพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือการรู้สึกค่ะ หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆได้คำตอบได้กุญแจในการไปไขในการเปลี่ยนแปลงชีวิตกันนะจ๊ะ